ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปทำการซ่อมปั๊มลมนะครับปั๊มลมpumaรุ่นโรตารี่ขนาด ห้าสิบ ลิตรนะครับเพื่อนๆมีอาการก็คือ ปั๊มลมไม่เข้านะครับเพื่อนๆมันจะเกิดจากอะไรนะครับอาจจะแก้ไขปัญหาตรงไหนนะครับคลิปนี้เรามา เรียนรู้นะครับมาถอดดูพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ จากอาการที่เพื่อนๆเห็นนะครับตอนนี้จะมีเสียงปั๊มลมอยู่นะครับเป็นเสียงปั๊มลมแบบไม่มีกำลังอัดนะครับเพื่อนๆซึ่งอาการก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆฟังดีๆนะครับอาการก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะปั๊มลมไม่เข้านะครับเพื่อนๆ อาการก่อนหน้านี้ก็คืออ่าเครื่องมีอาการสั่น นะครับสะดุดนะครับมีจามนะครับเพื่อนๆจามเหมือนอ่าคิดง่ายๆว่ารถอ่าเหมือนรถ หัวเทียนบอดนะครับมีจามจามสั่นๆสะดุดนะครับเพื่อนๆนะครับผมก็ไม่ได้เอะใจนะครับเพราะว่ามีอาการล่วงหน้าก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับเพื่อนๆทีนี้พอผมใช้งานไปนะครับเพื่อนๆกำลังล้างเครื่องเลยนะครับอยู่ๆนะครับปั๊มลมนะครับมีอาการเหมือน อ่าไฟไม่พอนะครับเหมือนไฟไม่พอแล้วก็มีเสียงจามอย่างรุนแรงเลยนะครับเพื่อนๆมีเสียงจามนะครับอย่างรุนแรงเหมือนรถระเบิดท่อเลยนะครับทีนี้ก็ปั๊มลมไม่เข้าละนะครับเพื่อนๆทีนี้พอเรารู้ปัญหาแล้วนะครับ อ่าผมก็ได้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปนะครับผมนึกว่าน้ำมันเครื่องมันแห้งหรือเปล่านะครับปั๊มลมมันก็เลยขับลูกสูบไม่ไปนะครับเพื่อนๆก็เลยเหมือนอาการไฟไม่พอนะครับอ่าแต่ เปลี่ยน น้ำมันเครื่องไปประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับย้ำผมเปลี่ยนไป ศูนย์จุดเจ็ด นะครับเดี๋ยวจะแนะนำอีกรอบนึงนะครับว่าน้ำมันเครื่องสำหรับปั๊มลมโรตารี่อ่าจะใช้อยู่ในปริมาณเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับเพื่อนๆก็คือปั๊มลมไม่เข้าอยู่ดีนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำการถอดชุดฝาสูบนะครับเพื่อนๆ นะครับเรามาเช็คกันว่าแหวนหักหรือเปล่าหรือว่าลูกสูบแตกหรือว่าเป็นอะไรกันแน่นะครับเพื่อนๆปั๊มลมถึงไม่ดูดลมไม่อัดลมนะครับเพื่อนๆนะครับเราจะถอดฝาสูบจำนวนสี่ตัวด้วยน็อตเบอร์สิบสามนะครับเพื่อนๆ นะครับอ่ะนะครับในช่วงของการถอดฝาสูบออกมานะครับเพื่อนๆอ่าเรางัดขึ้นเลยนะครับคลายน็อตสี่ตัวเสร็จก็งัดขึ้นเลยนะครับเพื่อนๆนะครับมันจะเป็นสามชิ้นนะครับณตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆจำ นะครับทิศทางของชุดวาล์วดีๆนะครับจำทิศทางของชุดวาล์วดีๆนะครับเพื่อนๆ นะครับชุดชุดวาล์วที่ติดอยู่กับฝาสูบนะครับเพื่อนๆให้จำทิศทางดีๆ นะครับอย่าใส่ผิดนะครับเพื่อนๆเพราะว่าทิศทางของชุดวาล์วกับชุดเสื้อสูบนะครับเขาจะมีทิศทางกำหนดมาอยู่อย่างที่เพื่อนๆเห็นผมได้ชี้บอกไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับก็จะเป็นเหมือนลูกสูบรถมอไซค์เรานี่แหละนะครับเพื่อนๆ นะครับทีนี้ผมก็มาส่องส่องดูแหวนอ่ะแหวนก็ปกติดีนะครับเพื่อนๆ แหวนก็ปกติดีนะครับก็ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนนะครับ ก็เหวี่ยงก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดทำการถอดอ่าก้านสูบออกมาให้ดูนะครับเพื่อนๆก้านสูบตัวนี้ไม่ได้เหมือนมอไซค์นะ สวมเข้าด้านเดียวนะครับเพื่อนๆสวมเข้าด้านเดียวก้านสูบครึ่งซีกนะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ทำการถอดออกมานะครับ เดี๋ยวจะแนะนำนะครับว่า ก้านสูบนะครับใส่ไปในทิศทางไหนนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เอาให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวแนะนำนะครับเผื่อเพื่อนๆเผลอไปถอดแล้วจะจำทิศทางไม่ได้นะครับเพื่อนๆอ่านี่นี่นี่เอาให้เพื่อนๆดูเลยก้านสูบเป็นครึ่งท่อนแบบนี้นะครับเพื่อนๆก้านสูบเป็นครึ่งท่อนแบบนี้นะครับ เหมือนกับเราปั่นจักรยานเลยนะครับเพื่อนๆที่หัวลูกสูบไม่มี mark นะครับเพื่อนๆไม่มี mark นะครับ อ่ามีแหวนอยู่สามตัวนะครับ มีแหวนอยู่สามตัวนะครับเพื่อนๆเป็นแหวนอัดสองตัวแล้วก็แหวนกวาดน้ำมันหนึ่งตัวนะครับนี่นะครับเพื่อนๆสังเกตตัวอักษรดีๆนะครับ ตัวอักษรที่เขาพิมพ์มาเนี่ยนะครับ ตัวอักษรที่พิมพ์มาจะอยู่ทิศทางเดียวกันกับมอเตอร์นะครับจำไว้ก่อนเลยนะครับ ตัวอักษรที่พิมพ์มายาวๆนะครับ อ่าอยู่ในทิศทางเดียวกันกับมอเตอร์นะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้ นะครับให้เพื่อนๆจำดีๆนะครับอ่านี่เวลาเราหมุนมันก็จะหมุนอยู่อย่างนี้นะครับเพลาข้อเหวี่ยงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเป็นข้อเหวี่ยงครึ่งซีกนั่นเองนะครับเพื่อนๆ นะครับอ่ะนะครับ แล้วก็ ในขั้นตอนการประกอบก็เอาสวมเข้าไปอย่างนี้เฉยๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยเอาก้านแล้วหย่อนลงไปแล้วก็สวมเข้าไปเฉยๆนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้ อ่า ช่วงต้นคลิปผมได้บอกแล้วว่าผมได้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่อง ศูนย์จุดเจ็ด นะครับอ่าถ้าผมเช็คตอนนี้นะครับก็คือช้อน ช้อนหรือว่าหางตีน้ำมันเครื่องตีไม่ถึงนะครับเพื่อนๆระดับน้ำมันไม่ถึงนะครับ ระดับน้ำมันน้อยเกินไปนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับ ผมแนะนำเป็น แปดร้อยซีซี ขึ้นไปนะครับ ก็คือให้ ให้สูงกว่ากึ่งกลางตาแมวขึ้นไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับให้สูงกว่ากึ่งกลางตาแมวขึ้นไปนิดนึงนะครับ อ่าระดับน้ำมันถึงจะ อ่าช้อนตีน้ำมันนะครับ ถึงจะตีน้ำมันถึงนะครับ ก็คือจะจุ่มลงไปประมาณหนึ่งเซนนะครับ ถ้าเราเติมที่ แปดร้อยซีซีนะครับ ช้อนช้อนตีน้ำมันจะจุ่มลงไปในน้ำมันประมาณหนึ่งเซนนะครับถึงเซนกว่าๆนะครับเพื่อนๆถ้าหากเราเติมไปเจ็ดร้อยซีซีอ่าเปอร์เซ็นต์ที่ช้อนตีน้ำมันจะตีไม่ถึงสลัดขึ้นไม่เพียงพอมีเป็นไปได้เยอะนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับเรามาดูอาการต้นเหตุกันนะครับเพื่อนๆสาเหตุต้นเหตุมันเกิดจากตรงนี้นะครับ ก็คือ ไอ้ใบวาล์วนะครับใบวาล์วนะครับใบวาล์วไอดีนี่แหละนะครับเพื่อนๆ ไอดีเลื่อยเสียแหละเพื่อนๆนะครับ น่าจะไอเสียนะ หลุดลงมานะครับ หลุดลงมาภายในกระบอกสูบนะครับเพื่อนๆนะครับใบวาล์วนะครับ หลุดลงมาภายในกระบอกสูบนะครับทำให้ อ่า เครื่องยนต์นะครับไม่สามารถอัดอากาศเข้าไปภายในกระบอกสูบได้นะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้เราจะมาทำการถอดชุด อ่าชุดวาล์วออกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับหลุดออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆในชุดวาล์วนะครับในชุดวาล์วปกติจะมีวาล์วอยู่สองตัวนะครับเพื่อนๆนี่นะครับมีวาล์ว ไอ ดี กับไอเสียนั่นแหละนะครับวาล์วเข้ากับวาล์วออกนะครับวาล์วดูดเข้ากับวาล์วที่จะออกไปถังนะครับเพื่อนๆมีสองตัวแต่ตัวนี้นะครับ แผ่นวาล์วตัวตรงหรือว่าแผ่นลิ้นนะครับลิ้นอากาศตัวตรงนะครับตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆปลายมันขาดไปนี่นะครับปลายมันจะไม่ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆเวลาเจอแรงดูดแรงอัดมันก็เลยหลุดลงไปภายในกระบอกสูบนะครับนี่ ให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะเห็นไหมมันหลุดลงไปภายในกระบอกสูบนะครับเพื่อนๆเพราะว่า อ่าปลายมันขาดออกไปนะครับปลายมันขาดออกไปนะครับปลายลิ้นหรือว่าปลายวาล์วขาดออกไปนะครับเพื่อนๆนะครับตัวนี้อ่าในซอง ในซองเขาจะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเราไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูตอนประกอบนะครับว่าเดี๋ยวผมไปซื้อมาเขาจะบอกว่า ลิ้นไอดีหรือลิ้นไอเสียนะครับเพื่อนๆนี่มันหลุดลงไปแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็เลยกลายเป็น นะครับอ่าไม่ดูดไม่อัดอ่าไม่ดูดนะครับไม่อัดอากาศนะครับ ก็เลยกลายเป็นปั๊มลมไม่เข้านั่นเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่าไอ้ลิ้นตัวนี้เกิดอาการหักหักตรงปลายนะครับสงสัยเวลาทำงานมันจะกระแทกกันอยู่ตลอดเวลานะกระแทกไปกระแทกมาสึกไปสึกมาก็ขาดนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ก็เป็นวาล์วนะครับในปั๊มลมโรตารี่นะครับ อ่าpumaห้าสิบลิตรแล้วก็ปั๊มลมหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อก็ไม่แตกต่างกันนะครับก็ก๊อปปี้เหมือนกันมาทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับอ่านี่นะครับ วาล์วอีกตัวหนึ่งจะเป็นวาล์วโค้งเนี่ยวาล์วโค้งตรงข้างบนเนี่ยนะครับมันจะมีวาล์วสองตัววาล์วตรงกับวาล์วโค้งนะครับเพื่อนๆนะครับเวลาเพื่อนๆไปซื้อนะครับเพื่อนๆก็ต้องถือตัวอย่างไปเทียบด้วยมันจะมีเล็กมีสั้นมียาวต่างกันนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็ นะครับถือไปเทียบนะครับเพื่อนๆอ่ะตัวนี้นะครับเขาเขียนว่า ชุดวาล์ว ไอ ดี หรือเปล่าใบแผ่นวาล์ว ไอ ดี นะครับแผ่นวาล์ว ไอ ดี นะครับเพื่อนๆนี่รหัสตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างนะครับตรงปลายใบนะครับเพื่อนๆนะครับปลายใบมันจะสั้นมันจะยาวแตกต่างกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ปลายใบมันขาดหายไปนะครับมันประมาณสามมิลนะครับขาดหายไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นนะครับ เรารู้เราเจอสาเหตุแล้วนะครับเพื่อนๆเราไปหาอะไรมาแล้วนะครับก็ตาม part นั้นเลยนะครับจะสั่ง Lazada ก็ได้นะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับในขั้นตอนการถอดให้ระวังสลักสองตัวนี้นะครับสลักสองตัวนี้จะหลุดหายนะครับเพื่อนๆถ้าสลักสองตัวนี้หลุดหายอ่าเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับคำแนะนำนะครับเพื่อนๆถ้าสลักสองตัวนี้ที่ยึดแผ่นลีดตรงนี้แผ่นวาล์วตรงนี้หลุดหายนะครับให้เพื่อนๆตัดซี่ลวดเบอร์สิบนะครับตัดซี่ลวดเบอร์สิบใส่นะครับเพื่อนๆอ่านี่นะครับ ถ้าหลุดหายก็ตัดซี่ลวดเรานี่แหละเบอร์สิบนะถ้าเบอร์สิบเอ็ดมันจะโตเกินไปนะครับเพื่อนๆเอาเป็นเบอร์สิบนะครับจะฟิตพอดีเลยนะครับเพื่อนๆนะครับอ่า เพราะว่าตัวหนึ่งมันหายนะครับเพื่อนๆผมถอดออกมาแล้วผมคว่ำนะครับมันหายไม่รู้หายไปไหนนะครับมันก็เล็กๆสั้นๆก็อยู่ประมาณ สี่มิลห้ามิลนะครับเพื่อนๆความยาวนะครับมันจะโผล่ขึ้นมานิดนึงโผล่ขึ้นมาเพื่อที่จะสวมกันกับ อ่าฝาตัวบนตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับนี่เวลาประกอบเราก็จะประกอบอย่างนี้นะครับทีนี้นะครับในขั้นตอนของการประกอบของผมนะครับผมถามแล้วเขาไม่ได้สั่งประเก็นเข้ามานะครับร้านอะไรไม่ได้สั่งประเก็นเข้ามาดังนั้น นะครับในเมื่อประเก็นไม่มีนะครับงานก็ด่วนนะครับเพื่อนๆผมก็เลยจำเป็นจะต้องทำการทากาวนะครับอัดกาวไว้ก่อนนะครับอัดกาวแล้วก็ประกอบกับนะครับเพื่อนๆแล้วค่อยสั่ง อ่ากาวอ่าสั่งประเก็นมาเปลี่ยนทีหลังนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับในขั้นตอนของการใส่ทิศทางของเสื้อสูบกับของชุดวาล์วนะครับหันหน้าไปทางนี้นะครับเพื่อนๆด้าน ด้านขวา ด้านขวาคือเจวัดนะครับด้านซ้ายคือมอเตอร์นะครับเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆถ้าเราดูจากฝั่งนี้นะครับฝั่งถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้นะครับหลังจากที่เรานะครับประกอบเข้าไปเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเราก็มาทำการปั๊มลม test นะครับมาเราก็มาทำการปั๊มลม test มาดูซิว่า นะครับปั๊มลมจะปั๊มเข้าไหมจะมีอาการรั่วที่ฝาสูบหรือไม่นะครับถ้าเราอัดกาวเข้าไปเฉยๆนะครับเพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะว่าอะไรปั๊มลมนี่แพงสุดๆเลยนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าแพงนะ นะครับ อ่าเนี่ยผมกำลังล้างเครื่องยนต์อยู่เลยนะครับล้างเครื่องโนวากำลังจะประกอบนะครับเพื่อนๆนะครับจู่ๆนะครับระเบิดเหมือนรถระเบิดท่อเลยนะครับเหมือนกับอ่าอารมณ์ที่ว่าเราขับเวฟขับมีโอไปแล้วไปยกคันเร่งกระทันหันนะครับแล้วมันระเบิดออกท่อนะครับทิ้งเครื่องวิ่งเลยนะครับเพื่อนๆทิ้งเครื่องวิ่งเลยนะครับไปตั้งสติก่อนตั้งสติได้นะครับค่อยวิ่งมาถอดปลั๊กปั๊มลมนะครับเพื่อนๆก็นะครับตกใจพอสมควรเหมือนกันนะครับเพื่อนๆแต่อาจจะเสียง นะครับระเบิดก็ไม่ไม่ไม่ได้ดังเหมือนมอไซค์ของเราไม่ได้ดังขนาดนั้นแต่ว่าก็ถือว่าเสียงดังนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับก็สรุปแล้วนะครับว่าปั๊มลมเข้าได้ทำงานต่อได้แล้วนะครับเพื่อนๆก็เอาคลิปนี้เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับว่ากับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับง่ายๆนะครับแก้ไขด้วยตนเองครับเพื่อนๆสวัสดีครับ